เอาล่ะ10โลแรกมาถึงก็สีชมพูเลย จะเป็นใครกันนะ อาโกะหรือเปล่า ไหนลองเซ็นอาโกะสิเผื่อจะออก เฮ้ย2ใบว่ะมีลุ้นมีลุ้น ใบแรกเป็น โอฮารุกะปีใหม่
自警団任務の延長ですね。ご主人様と一緒に説明や解説が必要な。ごきげんよう。あ、ゲヘナ学園給食部。自警団任務の延長ですね。
หลุดแล้วหนึ่ง กดข้ามกันไปอย่างรวดเร็วนะคะ ตัวเกลือเกลือ
ミレニアムサイエンススクール。
และก็
あ、
ชิโรโกะ
ライディング中だったの。
ไม่ค่อยได้ใช้หนูเลยอะลูก
先生も一緒にどう？まずは軽く
ผ่านไปกับ10โลฟรีค่ะที่เหลือ
200km くらい。
ก็จะเป็น ตั๋วค่ะ เซเลสดองไว้ทั้งหมด3ใบนะคะ เราไปลุยกันต่อเลยดีกว่า เฮ้ยชมพูอีกแล้ว เอาวะ จะมาไหม จะมาไหม อาโกะเหอะนะ สาธุ อ๋อใบเดียวเองเหรอ ขอสองแบบเมื่อกี้ได้ไหมอ่ะ
ミレニアムサイエンススクール。ミレニアムサイエンススク。怪我をされた方はいらっしゃいますか？怪我をされた方はいらっしゃいますか？すべての出会いは必然。ゲヘナ学園給食。
แล้วก็
たとえ暑い日差しの下でも、
วากาโมยนะครับ
冷たい水の中でも、どこへでも付き従います。
ต่อกันอีกหนึ่งตัวค่ะ
ですのでこの夏も、私から離
เอาละเปลี่ยนไปเปิดในมือถือแทน วันนี้แหละ มันต้องได้ค่ะ วันนี้แหละมันต้องได้ มันต้องได้ เพราะมัน70โรแล้วค่ะ มาไหมนั่นแหละ อาโกะ อาโกะ อาโกะต้องอะไร ปอกคอ ปอกคอ เอาว่าปอกคอไป เอ้ย2ใบ เอามีลุ้น มีลุ้นทุกคน
ごきげんよ
2ใบ มีลุ้น
う。美食研究会の赤い浦和花子です。
แล้วก็ ใช่ไหม โอ้ ขึ้นแบบนี้ ทะเลอีกแล้ว
ようやく海に到着です。
นี่ตู้งานราตรีหรือตู้ซัมเมอร์คะเนี่ย
ミレニアムサイエンススク。本の中の物語のよう。ごきげんよう。あ、
แต่เรายังมีลุ้นอีกใบหนึ่งค่ะ
ミレニアムサイエンススク。
แล้วก็ มาสักที เท่ากับรอบนี้เซเลสไม่เสียสักเพชรค่ะ
先生。
ใช้โลฟรีที่
じゃーん、
อีเวนต์มอบให้แล้วก็ใช้ตั๋วดองของตัวเองนะคะอีก 3 ใบนะ
ついに登場。これから楽しく遊ぼう、
ก็ปิดจ็อบอาโกะไปที่70โลค่ะ
先生。
เดี๋ยวเราไปต่อกันกับมาโคโตะนะ